สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนะครับชื่อรุ่นเทวสถิต หรือว่าย้อนยุค สี่ห้า นั่นเองนะครับก็ เป็นเหรียญในชุด ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับผมก็เหรียญนี้เป็นลงยาสีดำนะครับผมก็ประจำวันเกิดนะครับก็หลายๆท่านที่ชอบสีดำก็ ลองมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ สร้าง ขึ้นมานะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านเป็นผู้สร้างเพื่อที่จะมอบให้กับมูลนิธิ สภาราชินนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับก็คือพระวิหารเทวสถิตนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะไป ช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับผมนี่นะครับลงยาสีดำนะครับเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ ย้อนยุคจำปีสี่ห้าก็จะมีความใกล้เคียงกับเหรียญจำปีสี่ห้านะครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันนะครับก็เป็น ตรงหูเหรียญด้านบนจะมีความหนากว่านะครับแต่ใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นก็จะมีความใกล้เคียงนะครับจมูกจะโด่งนะครับ จมูกจะโด่งมากแล้วก็ ตรงเส้นคอก็มีนะครับผม เส้นคอก็เด่นเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงนะครับผมแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะ มีความใกล้เคียงกับจำปีสี่ห้านะครับ แต่ตรงชายแครงก็จะแตกต่าง จำปีสี่ห้าก็จะ รายละเอียดจะไม่ค่อยเยอะเหมือนกับรุ่นหกสามนะครับรุ่นหกสามรายละเอียด จะเยอะกว่านะครับแล้วก็ชายแครงจะแหลมและก็ยาวกว่านะครับผม อันนี้เป็นลงยาสีดำนะครับก็เป็นมหาชนวนกระไหลทองนะครับ อ่าก็คือเป็นสีทองทั้งเหรียญเลยนะครับ ลงยาสีดำก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้นะครับก็สวยงามนะครับใครที่ชอบสีดำๆแบบนี้นะครับก็ เหรียญนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีพิธีพุทธาภิเษกถึงห้าวาระนะครับก็เป็น เหรียญที่มีความเข้มขลังไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่า ผ่านพิธีใหญ่ๆหลายพิธีเลยนะครับผม นี่นะครับส่วนด้านหลังเหรียญนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกับจำปีสี่ห้านะครับการวางตัวอักษรนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือที่ระบุลงไปนะครับ ด้านบนนะครับระบุเลยนะครับว่าหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณีนะครับสร้างมอบให้นะครับด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างเขียนว่าพระวิหารเทวสถิตนครปฐมนะครับ ชัดเจนเลยนะครับก็เป็นวัดจุฬามณีสร้างนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็พศสองห้าหกสาม ด้านล่างพศก็จะเป็นการต่อโค้ดของนัมเบอร์เหรียญนะครับผม แล้วก็ อ่า ส่วน ส่วนใต้ของยันพุทธซ้อนก็จะมีการตอกโค้ดนะครับแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ไม่มีการตอกโค้ดนะครับก็เป็น ความพิเศษนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เอาเฉพาะเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเพราะปกติชุดประจำวันเกิดจะตอกจะตอกตรงบริเวณนี้นะครับใต้ยันพุทธซ้อนด้านขวาตรงนี้นะครับแต่เหรียญนี้ไม่มีนะครับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับก็คือไม่มีนะครับ ปกติสีอื่นมีนะครับมีทุกมีทุกสีนะครับ ก็เหรียญนี้ไม่มี ก็เป็นความพิเศษนะครับเหรียญนี้ไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ไม่มีนะด้านหน้าก็เป็นลงยาทั้งหมดไม่มีนะครับปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงขวา ตรงขวาและมือเรานะครับเป็นด้านล่างยันพุทธซ้อนนี่นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับไม่ไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยสักนิดเลยนะครับน่าจะ น่าจะลืมตอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับเพราะว่า เหรียญที่มีความเป็นเอกลักษณ์และก็แปลกจากเหรียญอื่นๆก็ถือได้ว่าเป็นเป็นเหรียญพิเศษแล้วกันนะครับผมก็ที่ใครได้ไปครอบครองก็ถือได้ว่าเป็นบุญวาสนาของคนคนนั้นนะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านข้างเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ จุดที่สูงที่สุดก็จะเป็นตรงปลายกระบองตรงอกขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็น นูนขึ้นไปแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังเหรียญนะครับก็เป็นการปั๊มกดลงไปแล้วก็ พื้นผิวก็จะเรียบนะครับแต่ลักษณะของยันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็ตัดขอบค่อนข้างคมนะครับนี่นะครับคมแล้วก็ตรง นี่นะครับสวยงามนะครับ ทุกมุมเลยนะครับ ด้านล่างนะครับมีความคมนะครับ ทุกมุม นี่นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นเงาๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ กระไหลทอง วิบวับวิบวับนะครับสำหรับใครที่ชอบลงยาดำก็แนะนำเหรียญนี้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับลงยาดำนะครับ นี่นะครับ ก็ลองไป สามารถไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมสำหรับสีดำใครที่ชอบสีดำก็ต้องเข้มขลัง แบบนี้เลยนะครับ วิบวับวิบวับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับก็ ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีก็เช่าหาบูชากันได้นะครับในกลุ่มก็ยังมีแบ่งปันกันอยู่นะครับผมก็ราคายังไม่แรงก็อยากแนะนำ ช่วงนี้ก็สามารถที่จะเช่าหาบูชากันได้อยู่นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับผมสำหรับผมแจ็คก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันว่าสี สีที่จะนำเสนอในตอนต่อไปคือสีอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ